ขับรถเกียร์ออโต้จอดติดไฟแดงห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดและนี่คือสิ่งที่คนขับต้องรู้ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะเมื่อรถจอดสนิทแล้วนะคะควรเปลี่ยนเป็นเกียร์ N ทันทีค่ะหลีกเลี่ยงการใส่เกียร์ D แล้วเหยียบเบรกค้างไว้นะคะเพราะถ้าเราเผลอปล่อยเบรกเนี่ยก็จะทำให้ไหลไปชนคันหน้าได้ค่ะส่วนการดึงเบรกมือค้างไว้แล้วก็ใส่เกียร์ D แบบนี้ก็ไม่ควรทำเช่นกันนะคะข้อที่สองค่ะเกียร์ D เนี่ยไม่ควรใส่ใช่ไหมคะเกียร์ P เนี่ยก็ไม่ควรใส่เด็ดขาดเลยค่ะเพราะว่าถ้าเราใส่เกียร์ P นะคะจะเป็นการล็อกเพลาเอาไว้ค่ะในกรณีที่มีรถมาชนท้ายแรงๆนะคะก็จะทำให้รถเราเคลื่อนไปข้างหน้าจะทำให้เกิดความเสียหายกับเกียร์ได้แล้วก็เกียร์เนี่ยมีราคาสูงมากดังนั้นวิธีที่ถูกต้องนะคะเมื่อรถจอดสนิทปุ๊บใส่เกียร์ N ค่ะดึงเบรกมือขึ้นแล้วก็ปล่อยเบรกเท้าค่ะและนี่นะคะจะเป็นวิธีช่วยรักษาเกียร์ให้ปลอดภัยมากที่สุดค่ะพลาดไม่ได้สำหรับคนรักรถบริการ Auto-Alert บริการแจ้งเตือนอัตโนมัติฟรีจาก SILKSPAN ที่จะช่วยให้คุณดูแลรถให้อยู่ในสภาพที่ดีและต่อประกันก่อนหมดอายุค่ะเพื่อให้คุณสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยไร้กังวลสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ